ราคาไม่แรงครับ เพราะราคาแค่ล้านกว่าบาทเท่านั้นเองฮะเรียกได้ว่าสามารถใช้งาน 2 ระบบเนี่ยได้ในคันเดียวกันเลยว่าจะไปรถไฟฟ้าดีไหม พอมันเป็นระบบใช้ไฟฟ้ากับระบบใช้น้ำมันนะฮะร่วมกันเป็นอย่างไรบ้าง C350 Estate คันนี้เองเนี่ยเขามีเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะตัวเลย พื้นที่สัมภาระนะครับในการเก็บของเนี่ยก็กว้างขวางมากๆเลย รวมไปถึงครับคุณพ่อบ้านทั้งหลายที่ไปการรับส่งลูกนะฮะซื้อกับโครงกับข้าวนะฮะ Estate คันนี้ตอบโจทย์คุณพ่อบ้านอย่างแน่นอนเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะฮะเข้าสู่ร้าน 4 KING Luxury Car ของเรานะครับวันนี้ครับไม่ได้มาทำการแนะนำรถเข้าใหม่แต่อย่างไรนะฮะแต่เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆหลายคนครับสอบถามเข้ามาฮะว่าเจ้าตัว C350e นะฮะคันนี้เนี่ยการขับขี่เนี่ยมันจะเหมือนกับซีดานทั่วๆไปไหมนะครับเนื่องจากว่ารูปทรงเขาเนี่ยมันจะออกเป็นรูปทรงแวนสักนิดหนึ่งเรียกได้ว่าเจ้าคันนี้เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นพิเศษเลย วันนี้ครับเลยจะพาเพื่อนๆทุกคนฮะไปลองนั่งนะฮะเจ้าตัว C350 ตัว Estate คันนี้นะฮะว่ามีความน่าสนใจนะฮะนุ่มนะฮะแล้วก็ประหยัดอย่างไรบ้างเพราะคันนี้ฮะเป็นเจ้าตัว e-hybrid ครับดังนั้นฮะมันสามารถทำงานได้ 2 ระบบ เรียกได้ว่าประหยัดสุดๆ แล้วก็เรียบหรูดูดีมากๆ ถ้าพร้อมกันแล้วฮะเดี๋ยวเราเนี่ยฮะไปทดลองขับแล้วก็ทดลองนั่งไปพร้อมๆกันดู feeling ในการขับขี่ไปพร้อมๆกันเลยครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดู feeling นะครับในการขับขี่ฮะกับเจ้าตัว Mercedes-Benz ครับ C350e นะฮะ Estate AMG Plug-in Hybrid คันนี้กันนะครับว่าคันนี้เนี่ยเขาน่าสนใจอย่างไร ที่สำคัญนะเพื่อนๆฮะราคาไม่แรงครับเพราะราคาแค่ล้านกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะราคาล้านต้นๆฮะเรียกได้ว่าเป็นรถหรูนะครับราคาเบาๆ ราคาสบายๆที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถจับต้องได้ ทีนี้ถามว่าแล้วเจ้าตัว C350 Estate คันนี้มันน่าสนใจอย่างไรนะครับเนื่องจากว่าเขาเองเนี่ยเป็นระบบของตัว Plug-in Hybrid นะครับดังนั้นเนี่ยมันสามารถใช้งานในส่วนของตัวไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็ใช้งานน้ำมันได้นะฮะเรียกได้ว่าสามารถใช้งาน 2 ระบบเนี่ยได้ในคันเดียวกันเลย ดังนั้นครับณตอนนี้เนี่ยหลายๆคนครับอาจจะมีความสนใจในเรื่องของกระแสของรถไฟฟ้านะครับค่อนข้างจะมาแรงมากๆนะฮะคันนี้เนี่ยเจ้าตัว Estate คันนี้เองเนี่ยก็เหมาะนะฮะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนครับที่กำลังคิดอยู่ว่าจะไปรถไฟฟ้าดีไหมอาจจะมาทดลองใช้ฮะเจ้าตัว Estate คันนี้ดูก่อนได้นะครับกับราคาสบายๆนะฮะแค่ล้านกว่าบาทเท่านั้นเองหนึ่งฮะเพื่อนๆเองเนี่ยพอเราใช้รถตัว plug-in hybrid ไปแล้วเนี่ยเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเอ๊ะพอมันเป็นระบบใช้ไฟฟ้านะครับกับระบบใช้น้ำมันนะฮะร่วมกันนะครับเป็นอย่างไรบ้าง พอเรามีความคุ้นเคยนะครับกับเจ้าตัวระบบของตัวไฟฟ้า หรือเจ้าตัว plug-in hybrid เนี่ยนะครับแล้วในอนาคตครับเพื่อนๆจะอัปเกรดนะฮะเป็นไฟฟ้า 100% เนี่ยมันก็สามารถทำได้ง่ายยิ่งขึ้นครับเพราะว่าเรามีความคุ้นเคยนะครับกับเจ้าตัวระบบของตัว Hybrid ไปแล้วเรียบร้อย แล้วที่สำคัญครับเจ้าตัว C350 Estate คันนี้เองเนี่ยเขามีเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะตัวเลย อย่างเมื่อสักครู่นี้ฮะก่อนที่เราจะขึ้นรถเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะฮะสไตล์เขาเนี่ยจะเป็นรถออกเป็นรถแวนนะครับทำให้ในเรื่องของพื้นที่สัมภาระนะครับในการเก็บของเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะนะฮะแล้วก็กว้างขวางมากๆเลยนะฮะดังนั้นฮะเหมาะกับเพื่อนๆนะฮะที่อาจจะมีชอบนะฮะในการเดินทางนะฮะหรือในการซื้อของนะฮะในการขนของขนสัมภาระต่างๆฮะตอบโจทย์เพื่อนๆเลยฮะเพราะเพื่อนๆสามารถขนเนี่ยได้อย่างจุใจเลย รวมไปถึงฮะคุณพ่อบ้านทั้งหลายนะฮะที่อาจจะต้องมีบริการรับส่งลูกนะฮะซื้อกับโคงกับข้าวนะฮะเข้าบ้านนะฮะเป็นประจำฮะรับรองฮะว่าเจ้าตัว Estate คันนี้ตอบโจทย์คุณพ่อบ้านอย่างแน่นอนเลยรวมไปถึงครับเพื่อนๆหลายๆคนครับที่อาจจะมองนะฮะในเรื่องของการใช้งานรถยุโรปคันแรกคันนี้ครับก็ตอบโจทย์เพื่อนๆนะเพราะว่าราคาเขาเนี่ยมันไม่แรงราคาแค่ล้านต้นๆเท่านั้นฮะสามารถเอื้อมเนี่ยได้อย่างสบายๆเลย แล้วที่สำคัญครับเจ้าตัว C350e Estate ตัวนี้นะครับมันไม่ได้จุกจิกอะไรนะครับเพื่อนๆจะซื้อไปแล้วนะฮะสามารถใช้งานยาวๆเนี่ยได้อย่างสบายๆเลย แล้วที่สำคัญนะอารมณ์ในการขับขี่ครับมันไม่ได้ต่างจากรถซีดานทั่วๆไปนะครับมันให้feeling เนี่ยในการขับขี่เนี่ยรถซีดานเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่ามันได้ในเรื่องของตัวภาพลักษณ์นะฮะเนื่องจากเขาเป็นตัว Mercedes-Benz นะครับแล้วเขาเองก็มีในเรื่องของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังที่เยอะนะฮะแล้วก็ใหญ่กว่าเจ้าตัวซีดาน 4 ประตูทั่วๆไป เลขไมล์คันนี้เพื่อนๆนะแค่เพียง 76,000 เท่านั้น เรียกได้ว่าเพื่อนๆเองเนี่ยซื้อไปแล้วนะฮะสามารถใช้งานต่อเนี่ยยาวๆสบายๆได้เลย แล้วที่สำคัญครับเพื่อนๆฮะรถที่ร้านของเรานะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยสามารถจัดไฟแนนซ์เนี่ยได้เต็มเกือบทั้งหมดเลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของเพื่อนๆด้วยและเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูมาถึงนาทีนี้แล้วนะครับมีความสนใจนะฮะเจ้าตัว Estate คันนี้สามารถนะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะฮะเพื่อขอสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะหรือว่าจะติดต่อฝ่ายขายของเรานะครับเพื่อนัดหมายนะฮะในการดูรถนะฮะในการวิดีโอคอลต่างๆ ได้เลยนะฮะทางเราเนี่ยยินดีบริการนะฮะ support ข้อมูลทุกอย่างอย่างเต็มที่อยู่แล้วรวมไปถึงครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดแต่สนใจนะที่จะจองที่จะซื้อนะฮะก็สามารถซื้อได้ง่ายๆฮะเพื่อนๆสามารถโอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยทางเราเนี่ยมีในเรื่องของบริการนะฮะในการจัดไฟแนนซ์ถึงที่บ้าน ใช้ระยะเวลาในการทราบผลนะประมาณ 1-3 วันเท่านั้นครับนะฮะเพื่อนๆสามารถเป็นเจ้าของรถได้ง่ายๆนะฮะเรามีบริการในการสไลด์รถนะฮะไปถึงบ้านให้เพื่อนๆด้วย ทีนี้เพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะไม่ได้มาดูรถอยู่ต่างจังหวัดนะฮะแล้วจะมีความมั่นใจได้อย่างไรว่าตัวรถเนี่ยจะตรงตามที่ทางร้านแจ้ง ทางร้านครับมีในส่วนของตัวหนังสือรับรองนะฮะเป็นการการันตีฮะในเรื่องของตัวเลขตัวถังครับเป็นเลขตัวถังแท้ 100% เต็มนะครับแล้วก็เลขเครื่องยนต์ฮะการันตีว่าแท้ 100% รวมไปถึงครับมีการการันตีในเรื่องของตัวเลขไมล์นะว่าเลขไมล์เนี่ยเป็นเลขไมล์แท้ๆ 100%เช่นเดียวกัน ถ้าวันนี้เพื่อนๆซื้อไปแล้วฮะตรวจสอบพบนะฮะว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ตรงนะครับกับที่ทางร้านแจ้งครับทางร้านเนี่ยยินดีนะฮะรับซื้อคืน 100%เต็ม รวมไปถึงครับยินดีฮะมอบค่าเสียเวลาให้เพื่อนๆด้วยนะครับอีก 100,000 บาทด้วยกัน นะฮะเรียกได้ว่าฮะเพื่อนเพื่อนๆทุกคนนะฮะมั่นใจนะครับในการใช้บริการนะฮะในการเลือกซื้อรถที่มีคุณภาพจากทาง 4 King ของเรานะฮะโอเคนะฮะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะหรือเพื่อนๆคนไหนครับมีความเห็นอย่างไรนะฮะกับเจ้าตัว Estate คันนี้ครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ